ลูน่าได้ปลาหมึกมาอันหนึ่งนะคะทุกคน นั่นค่ะปลาหมึก นั่นค่ะปลาหมึก ดูโต๊ะอย่างเลอะ ดู เอาปลาหมึกไปไหนคะเอาเอาอ้าวลูน่าจะเอาปลาหมึกไปไหนคะ ลูน่าชอบกินปลาหมึก ทุกคนปลาหมึก เอาปลาหมึก เอาข้าวปลาหมึกทุกคน ข้าวไปไหน เอาข้าวไปเล่น เอาปลาหมึกไปเล่น เอาไปเล่นคนเดียวด้วยไม่แบ่งใคร เจ้าของปลาหมึกมานะปลาหมึก ลูน่าชอบกินปลาหมึก เอ้ยชอบเล่นปลาหมึกค่ะแม่ สนุกดีอร่อยด้วย เห็นอะไรเห็นอะไร โอ้เห็นสาย สายชาร์จเมื่อกี้ดึงออกมา พูดจริงๆเลยเด็กเนี่ยอ๋อ ป่วยจริงไหมเนี่ย ฮะ ป่วยจริงไหม ขอดูแผลหน่อยได้ปะขอดูแผลนิดนึง แห้งยัง แห้งแล้วเหรอ ทำไมแห้งเร็วจังเพราะแม่ดูแลดีค่ะ แม่ป้อนยาไม่ขาดเลย แม่ฉีดยาให้ด้วย และไอ้ปลอกคอหมาจ๋อยหนูไปไหนแล้วลูก เล่นกับพี่นมเหรอ เล่นกับพี่นมจนหายไปแล้วเหรอ หายไปแล้วเหรอ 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 ต้องใส่ปลอกคอนะ เดี๋ยวเลียแผลเวอะอีก นั่น นั่น ก็ให้เขาทำความสะอาดตัวบ้างนะ ต้องคอยดูค่ะทุกคน ตอนแรกอะแผลแห้งแล้วอยู่ๆแผลก็ตกสะเก็ดออกมาก็เวอะอีกค่ะ แผลเปิดอีกก็เอาอันนั้นฉีดอีกนาโนฉีดอีกก็ดีขึ้นนะทุกคน ก็อัปเดตให้ดูเนาะ ยังร่าเริงพูดเลย ตอนเจ็บหนักๆก็ร่าเริง เจ็บไม่หนักมากก็ยังร่าเริง เลียแผลหรือเปล่า ฮะ ดูหน้าห้ามเลียแผลไหนก็ไม่ดู ฮะ อ่าอย่าร้องนะ อย่าร้องนะ ไหนแม่ดูก่อน แสงก็ไม่ค่อยจะมีดู เห็นไหมแห้งแล้วทุกคน เหลืออีกอันนึงที่จะต้องตกสะเก็ดอ่ะ ไว้มองไม่ซัดอยู่เฉยดิอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย โอเคโอเค <laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ขอดูแผลหน่อย ขอดูแผลนิดนึง ไม่นิ่งเลย เดี๋ยวให้พี่เกดมาถ่ายตอนเย็นให้ดูแล้วกันไหนอ้อมดูข้างหลังสิ ไหนเอาตรงนี้มองดูเหมือนแห้งแล้วค่ะแบบนี้ ว้าว อืม ว้าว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 แผลแห้งสวยสดใส สดใสสุดสวย <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ยนานๆได้เลียทำความสะอาดตัวเองนะ เลียใหญ่เลย เขาบอกว่าแมวนะ ถ้าป่วยอ่ะเขาจะไม่ทำความสะอาดตัวเอง จะไม่แต่งแต่งสวย เขาเรียกว่าอะไร เสริมสวย เนี่ยเขาเรียกว่าเสริมสวย ถ้าเสริมสวยนี่คือยังแข็งแรงยังยังได้อีกเยอะค่ะ ยังไม่เป็นอะไรง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ยังสดใสและเริงอ่อนหวานได้อีกเยอะค่ะ นี่เห็นไหมเรีย เรีย เรีย เรียขาเรียทุกอย่างค่ะแม่หนูไม่ได้ก้มมาเรียเลยค่ะ หนูไม่ได้ทำความสะอาดตัวเองเลยค่ะ ไม่มีใครทำให้ก็ต้องทำเองนะคะ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวอ่ะอย่างเงี้ยเห็นชัดแล้วทุกคน เห็นไหมมันเป็นรูๆนิดนึงอ่ะ ต้องส่องกันเบอร์ไหนเนี่ยถึงจะเห็นนะคะเห็นไหม สวยจังทำท่านี้แล้วอะโอ้โหพ้อยขาพ้อยขาทุกคน พ้อยขา เอาเข้าจริงๆลูน่านี่นิสัยดีที่สุดในบ้านเลยนะคะทุกคน เขานิสัยดีมากเลยอะเขาเล่นได้กับทุกคน เห็นไหมเล็บไปเกี่ยวแผลตัวเองแล้วตัวเองกึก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 แกะ โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะ ทำไมน่ารักจังเลยอุ้ยกัดกึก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  มีใครคิดถึงหนูไหมคะ หนูลูน่าเองค่ะเป็นแมวเซเลมูนแม่ชื่อเซเลมูนค่ะถึงหุ่นจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ก็เถอะ เอ้ยให้เห็นแล้วนี่ค่ะแผลย่นนิดหน่อยดู อืมใกล้หายแล้วค่ะทุกคน ตกสะเก็ดอันนั้นอีกอันนึงก็จะหายดีให้ดีให้ดีนะคะ ต้องปล่อยให้เขาตกสะเก็ดเองนะคะไปยุ่งมากไม่ได้เห็นไหมแผลย่นก็รู้สึกเจ็บๆไง กระดิกหางตัวเองกึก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  ไม่เลียนะไม่เลียนะถ้าเลียต้องรีบใส่เลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะอัปเดตให้ดูพอหอมปากหอมคอค่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกเป็นระยะระยะนะคะถ้าไงคลิปนี้บ๊ายบายกับลูน่าไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะจุ๊บๆค่ะ
言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいんやって。